สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่คนรัก F1 ทุกคนนะฮะกลับมาพบเจอกันกับผมแล้วเช่นเคยครับทุกคนครับในสุดสัปดาห์นี้มีเกมการแข่งขันฟอร์มูล่าวันนะครับสนามที่ 2 ที่ซาอุดิอาระเบียขออนุญาตแจ้งกันไว้ก่อนเนาะจะได้เตรียมเนื้อเตรียมตัวกันทันเพราะว่า เวลานี่มันค่อนข้างจะดึกเอ๊ะดึกหรือเปล่าฮะสำหรับในบางคนอาจจะมองว่าไม่ดึกมากถ้าคนที่ไหนที่นอนดึกเป็นกิจวัตรอยู่แล้วเนาะ ก็จำง่ายๆนะครับผมอาจจะไม่ได้ทำตารางเอาไว้ในตอนนี้นะครับทุกคนจำแค่ว่าในวันศุกร์เนี่ย3 ทุ่มก็จะเป็น FP1 ส่วนเที่ยงคืนก็จะเป็น FP2 วันเสาร์3 ทุ่มก็จะเป็น FP3 แล้วก็เที่ยงคืนก็จะเป็น Qualify นะฮะ Qualify ก็กว่าจะเสร็จก็นู่นนะเกือบตีหนึ่งนู่นมั้ง ส่วนวันอาทิตย์แข่งจริงเนี่ยจำง่ายๆฮะเที่ยงคืนเป็นต้นไปครับก็จะสิ้นสุดเวลาประมาณสักตีสองถ้าเกิดว่ามีประเด็นดราม่าอะไรเกิดขึ้นนะฮะ ดังนั้นก็มารอดูนะครับว่าทีมที่ประสบความสำเร็จอยู่แล้วจากสนามแรกที่บาห์เรนเนี่ยจะต่อเนื่องความสำเร็จตรงนั้นได้ยาวๆไหม ยังมีบางทีมบางคนนะครับที่ รถไม่ลงตัวหรือว่าเจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่ในสนามแรกอยู่เนี่ยจะแก้มือได้ทันหรือเปล่าในรอบ 4-5 วันที่ผ่านมาก็ต้องเป็นสิ่งที่จะต้องตามลุ้นตามต่อกันนะครับนั่นก็คือเป็นกำหนดการคร่าวๆ แต่หัวข้อเรื่องวันนี้จั่วหัวมานะครับเป็นวันเกิดของอเล็กซ์ อัลบอน อังสุสิงห์หรือว่าน้องเล็กผมขออภัยนะครับผมเองก็ไม่ทราบชื่อเล่นแกนะฮะว่าเขาใช้ชื่อเล่นภาษาไทยว่าอย่างไรผมก็โมเมเรียกไปเองนะครับเพราะว่าเขาชื่อว่าอเล็กซ์ใช่ไหมเราก็ชื่อเป็นน้องเล็กน้องเล็กน้องเล็กง่ายๆดีนะเลย เรียกติดปากมาซะแบบนี้เนาะ วันนี้ก็26ปีบริบูรณ์นะครับวันที่23ก็เบอร์23วันเกิดก็23ก็น่าจะเป็นประมาณนั้นแหละนะฮะ ใครที่ยังไม่รู้จักน้องเล็กบ้างฮะ บางท่านอาจจะบอกว่าเอ้ายังมีนักแข่งไทยอยู่เหรอนะครับแน่นอนนะว่านักแข่งไทยก็ฝีมือก็ไม่ได้บอกว่าด้อยไปกว่านักแข่งคนอื่นเหมือนกันนะครับยังคงมีพื้นที่ให้พิสูจน์ตัวเองด้วยนะฮะในสัปดาห์ที่ผ่านมาผมเองก็ลุ้นนักแข่งไทยในเวทีของ2ล้อก็คือรายการ Moto2 นะครับ Moto2 ก็จะมีนักแข่งไทยที่เป็นสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศคือน้องก้องนะสมเกียรติจันทราครับนักแข่งหมายเลข35ของทีม อิเดมิสึฮอนด้าเอเชียเนี่ยนะฮะสามารถที่จะชนะการแข่งขันได้ที่สนามในอินโดนีเซียนะฮะมันดาลิกาสตรีทเซอร์กิตนะครับใครที่ได้ชมก็จะได้เห็นนะฮะว่า นักแข่งไทยที่ประสบความสำเร็จเนี่ยนะฮะต่างชาติก็ให้การยอมรับวันนั้นก็เลยลุ้นนะครับว่าน้องเล็กนี่จะมีโพเดียมติดไม้ติดมือหรือว่าจะมีแต้มไหมสุดท้ายก็จบแค่อันดับที่ 13นะครับนั่นก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในตรงนี้นะฮะ ดังนั้นในวันนี้วันเกิดของเขานี่ก็คงจะไม่มีอะไรดีกว่าการที่จะอวยพรให้น้องเล็กเนี่ยประสบความสำเร็จที่สุดเท่าที่เจ้าตัวจะสามารถทำได้ทำไมผมถึงบอกแบบนี้ฮะผมไม่มั่นใจในฝีมือเขาหรือเปล่า จริงๆแล้วในฟอร์มสนามแรกที่เห็นเนี่ย ผมค่อนข้างมั่นใจฮะว่านักแข่งสายเลือดไทยคนนี้เนี่ยยังคงมีของอยู่นะฮะยังคงมีฝีไม้ลายมืออยู่ชัดเจน แต่วิลเลียมสิฮะต้นสังกัดใหม่ของเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะเรียกว่า ทำรถเนี่ยให้มันดีกว่านี้ให้มันเข้าไม้เข้ามือหรือว่าเทียบชั้นกับทีมอื่นๆ จะบอกว่าไปโทษวิลเลียมอย่างเดียวก็ไม่ได้ฮะทุกคนลองดูว่าทุกคนทราบดีกันอยู่แล้วใช่ไหม ว่าทีมไหนก็ตามที่ใช้เครื่องยนต์ของ Mercedes เนี่ยแทบจะเดี้ยงกันไปเป็นแถว ขนาดทีมใหญ่นะครับทีมของทันเซอร์ทีมของจอร์จรัสเซลเนี่ยยังเกือบจะเอาตัวไม่รอดนะครับถ้าไม่ส้มหล่นใส่จริงๆก็คงจะไม่มีโพเดียมอ่ะนะ ดังนั้นในตรงนี้ไม่ใช่ว่ามาด้อยค่าทันเซอร์หรือมาด้อยค่ารัสเซลนะฮะ แต่ Mercedes กำลังเผชิญอยู่กับปัญหาใหญ่ที่พวกเขาไม่เคยเจอในรอบหลายปีที่ผ่านมา ต่อให้มีปัญหาอะไรก็แล้วแต่มันไม่ได้ว่าหนักหนาสาหัสขนาดนี้นะฮะ แล้วก็ถ้ามันเป็นในแบบนี้ ทุกคนคิดว่าน่าจะเป็นเพราะเรื่องของเครื่องยนต์เรื่องของ PU เพียงอย่างเดียวไหมถ้ามันเป็นไปในแบบนั้นก็แสดงว่าถ้าแก้ที่ทีมใหญ่ได้แสดงว่าทีมอื่นๆที่ใช้เครื่องยนต์ Mercedes เนี่ยก็คงจะถูกแก้ไขปัญหานั้นด้วยเช่นกันนะฮะ ดังนั้นผมยังแอบหวังอยู่นะครับใครจะมองว่าคุณปุ้ยคุณจะฝันกลางวันไปหรือเปล่าวิลเลียมจะมาต่อสู้เพื่อหัวแถวได้หรออย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย คือผมมีความมั่นใจอยู่อย่างหนึ่งนะว่าถ้าสมมุติเล่นๆนะครับว่า เครื่องยนต์ของ Mercedes เนี่ย แก้ปัญหาในตรงนี้ได้แล้วที่นี่มันส่งผลมาถึงวิลเลียมแล้ว เครื่องยนต์ก็ไม่มีปัญหานะครับอันนี้ผมคิดว่าด้วยฝีมือของ น้องเล็กที่ผมเห็น ในการแข่งขันจริงในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ในเหลี่ยมของการบังลายของการเข้าโค้งจะแพ้เพราะอย่างเดียวแพ้เพราะรถจริงๆ ใครจะมองชั่วโมงนี้ว่าผม อาจจะเหมือนประมาณว่าเข้าข้างนักแข่งคนนี้เกินไปหรือเปล่าก็ยอมรับนะครับว่าเข้าข้างอยู่แต่เป็นเข้าข้างในสิ่งที่มันเป็นเหตุผลที่ผมมองแล้วมันก็ใช่นะฮะทุกคนลองดูช็อตที่เรียกว่าโดนคนนี้คนนั้นคนนี้แซงฮะแบบดวลกับยูกิอย่างเงี้ยผมว่าเหลี่ยมเขาน่ะผมว่ามันเจ๋งกว่ายูกิอยู่อย่างชัดเจนเลยนะครับเพียงแต่ว่ารถมันไม่เป็นใจจริงๆฮะต้องยอมเหมือนประมาณว่าเหมือนเหยียบคันเร่งก็เหยียบจมลงไปอย่างนั้นนะแต่รถมันไม่วิ่งฮะ ในขณะที่ รถแข่งของทาง Red Bull Racing นะครับเครื่องยนต์ใหม่ของเขาเครื่องยนต์ Red Bull Powertrain ของเขาเนี่ยก็ถือว่าแรงแบบชัดเจนเลยนะฮะ แรงแบบชัดเจน แล้วก็ Ferrari นี่ไม่ต้องพูดถึงนะฮะ นักแข่งที่ไม่เคยโชว์ผลงานได้ดีหรือว่านักแข่งที่เรียกว่าต้องไปต่อสู้เพื่อแถวแถวท้ายแถวนะครับกลับกลายเป็นว่าพอเจอเครื่องยนต์ใหม่ของ Ferrari เข้าไปเนี่ยนะฮะเรียกว่า เปิด DRS ใส่กันเข้าไปชัดเจนเลยครับไล่ตั้งแต่ระดับหัวแถวยันท้ายแถวฮะ ทันเซอร์เองนี่เปิด DRS จอร์จ รัสเซลก็เหมือนกันนะครับเหมือนแทบจะไม่ได้เปิด ดังนั้นจะเอาอะไรไปสู้ฮะ ดังนั้นขอถามเพื่อนๆหน่อยครับว่า ผมเองก็ไม่ได้ว่ามีความรู้ไม่มีข้อมูลเชิงลึกอะไรมากมายว่า ถ้าเครื่องยนต์ของ Mercedes ของทีมใหญ่เนี่ยนะครับ AMG เนี่ยสามารถสมมุติว่ามันเกิดปัญหาที่เครื่องยนต์จริงๆนะไม่ได้ว่าเกี่ยวกับเรื่องอื่นนะฮะ และที่แก้จบที่ทีมใหญ่ก่อนนะเนี่ย มันจะได้อานิสงส์ไปในทีมเล็กทีมรองทีมที่ใช้เครื่องยนต์ของ Mercedes ทีมอื่นเนี่ยสักแค่ไหนจะพอเห็นผลถึงน้องเล็กไหม ผมไม่รู้หรอกนะว่าในคนที่ให้กำลังใจนักแข่งสายเลือดไทยคนนี้เนี่ย หวังอะไรกันแน่หรือว่าหวังเท่าไหร่ limit มีไหมแต่สำหรับผมเนี่ยแม้ว่าจะเชียร์ออกตัวเท่าไหร่เต็มที่ก็ตามเนี่ยสิ่งที่ผมพอใจก็คือเขาสามารถที่จะมีแต้ม จามอันดับที่ไหนก็พอแล้ว ติด top 10ได้พอแล้ว แล้วก็หวังแค่ว่าถ้าจะมีสักสนามนะครับอาจจะเป็นสนามที่ฝนมานะครับหรือยังไงก็แล้วแต่ประมาณเนี้ย อาจจะมีโอกาสได้ลุ้นบ้างนะครับได้ฉกฉวยจังหวะดีๆที่อาจจะมี ตัวเต็งคนที่อยู่หัวแถวพลาดบ้างเนี่ยอาจจะมีจังหวะเสียบแซงตรงนั้นอาจจะเป็นกรณีที่อาจจะมีไม่บ่อยนักจะหวังแค่ตรงนั้นแต่ถ้าเป็น เรสปกติเนี่ยขอแค่เก็บแต้มได้ก็พอนั่นก็คือสิ่งแรกที่ผมหวังแล้วก็สิ่งที่2เป็นสิ่งสุดท้ายก็คือ หวังว่าจะสามารถโชว์ผลงานได้ดีกว่าเพื่อนร่วมทีมนั่นก็คือลาติฟี่ซึ่งสนามแรกก็เห็นได้ชัดเจนนะครับว่า อัลบอนนั้นก็ทำผลงานได้ดีนะฮะได้ดีกว่าอยู่แล้วเพราะว่าลาติฟี่นั้นจบคันที่16ในขณะที่เล็กเนี่ยจบคันที่13นะฮะแล้วก็จริงๆมันดีมาตั้งแต่ช่วง qualify นะฮะ ก็คือลาติฟี่ถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนไม่ผ่านรอบแรกใช่ไหมฮะ qualify มา แต่น้องเล็กเนี่ยก็มาพลาดรอบที่2นะครับก็ทำเต็มที่สุดๆแล้วตรงนั้นนะฮะ ก็อย่างน้อยๆก็คือมีนักแข่งที่โชว์ผลงานได้ดีในฤดูกาลที่ผ่านมานะฮะแล้วมาคราวนี้เครื่องยนต์ Mercedes ก็แผลงฤทธิ์นะครับแผลงฤทธิ์นี่ไม่ใช่ว่าแผลงฤทธิ์ให้เก่งขึ้นให้เร็วขึ้นนะแต่แผลงฤทธิ์ให้ drop ลง <laughs> แผลงฤทธิ์แนวไหนกันแน่นะดังนั้นก็ขนาดว่าคนอื่นก็ยังจะเอาตัวไม่รอดถ้าเราตัดทีมใหญ่ของจอร์จของทางทันเซอร์ออกไปเนี่ยก็ถือว่า เรียกว่าประสบปัญหาเหมือนกันนะตอนแรกผมก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นอะไรที่มัน น่าคือเรามักจะล้อเล่นกันว่า Mercedes ไม่เอาถุงทรายลงสักทีหนึ่งใช่ไหม แต่มาพิจารณาดูแล้วเนี่ยไม่น่าจะมีทรายสักเม็ดแล้วแหละฮะอยู่บนตัวรถเนี่ยถ้ามีก็น่าจะอยู่ในห้องเครื่องนั่นแหละ <laughs> ว่าไปนะครับทุกคนอ้าวก็วิลเลียมเองนะครับเป็นทีมที่อาจจะแบบว่าไม่มีโอกาสที่จะมาทดสอบเรื่องของวงล้อ18นิ้วนะฮะวงล้อใหม่ตัวใหม่เนี่ยตอนแรกผมก็เข้าใจว่ามันน่าจะไม่มีปัญหาอะไรในตรงนี้ก็ไม่คิดว่ามันจะมีปัญหาจากต่อยอดมาจากเครื่องยนต์ของทาง Mercedes ถึงในตอนนี้ไม่แน่ใจนะฮะว่าถ้าสมมติว่าซ่อมหรือว่าทำเครื่อง modify ใหม่หาสาเหตุแล้วเนี่ย อาจจะมีปัญหาเรื่องของ body รถนะครับเรื่องของ aerodynamic ต่างๆเรื่องของพื้นเรื่องของ sidepod เรื่องของอะไรก็แล้วแต่นะครับที่แบบว่าไม่ว่าจะเป็นครีบด้านข้างเนี่ยมันจะไปมีผลอะไรอย่างไรไหมฮะกับการที่ไม่ได้ลงทดสอบวงล้อใหม่นะฮะตอนนี้ผมค่อนข้างเชื่อชัดเจนแล้วนะครับว่าประสบการณ์เล็กที่สั่งสมมาใน ในทีม Red Bull ในปีที่แล้วเนี่ยนะฮะมันก็ทรงคุณค่ากับตัวเขา แม้ว่าเขาจะไม่เคยได้ลงแข่งเลยนะครับใน F1 นะก็คือทำหน้าที่แค่ อยู่ใน simulator ใช่ไหมครับแล้วก็ไปลงแข่ง DTM เนี่ย แต่กับ F1 นะก็คือเต็มที่ได้แค่นั้นนะแต่คำว่าได้แค่นั้นหมายความว่าก็คือเขาได้องค์ความรู้มาเต็มๆในเรื่องของข้อมูลในการปรับเซตรถนะฮะ ดังนั้นผมว่าวิลเลียมน่าจะมีอะไรดีๆนะครับที่ออกมาจากทางมันสมองของอัลบอนคนนี้อยู่แน่นอนในระหว่างฤดูกาลเนี่ยแต่เรามาลุ้นกันนะครับว่า องค์ความรู้ตรงนั้นเนี่ยมันจะไปตามทันทีมอื่นได้หรือไม่อย่างไรนะครับในวันที่ Mercedes เพลียงพล้ำตั้งแต่สนามแรกน่าสนใจครับเอาวันเกิดก็พูดสักเพลินเลยนะครับยังไม่มีโอกาสได้ อวยพรอย่างเป็นทางการสักเท่าไหร่นะฮะนักแข่งสายเลือดไทยคนนี้แม้ว่าจะพูดไทยอาจจะได้หรือไม่ได้บ้างผมก็ไม่ทราบแน่ชัดนะครับแต่เข้าใจว่าน้องน่าจะใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารกับทุกคนนั่นแหละทั้งครอบครัวทั้งอะไรก็แล้วแต่อาจจะไม่สันทัดภาษาไทยนะครับ ก็ขออวยพรนะครับให้น้องเล็กเนี่ยก็ประสบความสำเร็จแล้วก็สามารถที่จะอยู่ในวงการ F1 ไปได้นานๆหน่อยกับอายุ 26 ปีในตอนนี้ผมมองว่าไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายหรอกนะฮะแล้วถ้ายังทำผลงานได้ดีในแบบนี้ผมเชื่อว่าน้องยังคงมีพื้นที่ในวิลเลียมนะฮะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่อาจจะทำผลงานได้แย่กว่าเลลาติฟี่มันก็อาจจะจำเป็นต้องให้ทีมเขาได้เลือกนะครับเพราะว่าในตัวเลือกตอนนี้จะบอกว่ามันก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับที่จะโดนเสียบโดนอะไรดังนั้นอัลบอนถึงไม่ได้ว่าต่อสู้เพื่อที่จะเรียกว่า หัวแถวหรือว่าจะยังไงก็ตามเนี่ยอย่างน้อยๆก็คือจะต้อง มีคะแนนติดไม้ติดมือบ้างได้น่าจะดีนะครับก็ต้องมารอดูนะครับว่าพรที่ผมอวยพรให้กับน้องเล็กในวันนี้เนี่ยมันจะส่งผลได้หรือเปล่า บางท่านอาจจะบอกว่าเดี๋ยวรอดูสนามที่บราซิลหรือว่าจะรอดูสนามที่ไหนก็แล้วแต่ <laughs> ก็ไม่ว่ากันนะครับอ้าวเดี๋ยวผมจะต้องเดินทางนะครับทุกคนนะครับเลยห่างหายจากการทำคลิปไปนะครับก็ฝากกันไว้ในสุดสัปดาห์นี้ไม่รู้จะกลับมาวิเคราะห์หรือว่าอะไรทันหรือเปล่านะครับต้องไปต่างจังหวัดหลายพื้นที่นะฮะฝากเพื่อนๆด้วยนะครับใครที่เรียกว่าอยู่ในพื้นที่เสี่ยงเรื่องของโควิดเนี่ยอากาศมันก็แปรปรวนหลายพื้นที่ดังนั้นมันก็อาจจะติดกันเร็วขึ้นโดยเฉพาะไอ้เจ้าโอมิครอนตัวใหม่นะฮะทุกคนไม่อยากจะให้ไปพลาดพลั้งเพราะตรงนั้นนะครับบางทีเราติดแล้วเราไม่เป็นอะไรเราจะนำเชื้อโรคเนี่ยนำความเสี่ยงเนี่ยไปสู่ญาติพี่น้องพ่อแม่ปู่ย่าตายายโดยเฉพาะผู้สูงวัยหรือว่าผู้ที่มีโรคประจำตัวเนี่ยก็ถือว่าสุ่มเสี่ยงนะครับทุกคนครับลากันไปก่อนนะครับทักทายพอหอมปากหอมคอวันนี้ Happy Birthday Alex Albon สวัสดีครับ